สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้า สมสาพาแซบมาแล้วค่ะ
แม่ลืม แม่ลืมถ่ายปกคลิป
เออไม่เป็นไรค่ะลูก มากับน้องชิฟฟ่อนค่ะ สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีจ้ะ มากินตำแตงกุ้งสุกค่ะพี่น้องกินกับข้าวปุ้น
นี่นะคะมีกุ้งก็เหมือนกันเลย
เออของน้องชิฟฟ่อนได้ยังลูก
อันนี้ได้ตำมะม่วง
ตำมะม่วงกับกุ้งลวก มาค่ะพี่น้องแซ่บๆก็สมเด้อค่ะ กินเลยค่ะลูก ข้าวปุ้นอยู่ข้างล่างนี่ค่ะ
หนูก็มีค่ะ
ค่ะ
แม่ของหนูมีขนมจีนไหม
นี่ค่ะ มีผักบุ้ง หย่อนบะละ อืมซ่อมนี่ไงลูก
แต่หนูอยากใช้มือ
อืม ใช้มือก็ได้ บ่ได้ไปโรงเรียนค่ะเลยมาได้มานำ ใบมะละค่ะ น้องชิฟฟ่อนเพิ่นมักตำหมักม่วงค่ะ เผ็ดน้อยเดียวได้ค่ะนี่ส้มตำนี่ค่ะ เริ่มง่วงแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
<laughs> หอนเวลาเพิ่นนอนละค่ะบ่ายโมงละ
อืม
อยากนั่งกินกับแม่ก่อนค่ะ
ของหนูก็มีขนมจีนนะคะ
ค่ะ เอาออกมาทางนี้ บังน้องชิฟฟ่อน
ทุกคนคะหนูมี มีน้องกินด้วยค่ะแต่ตอนนี้ทุกคนยังไม่เห็นนะคะเพราะว่า แม่เพิ่งท้องมาค่ะ
ค่ะ โหระพา กินกับตำแตงค่ะพี่น้องโหระพาเข้ากัน กินกุ้งด้วยนะคะ
ค่ะ
กุ้งเต็มถ้วยค่ะ ขนมจีนเหนียวนุ่ม ใบมะระค่ะ แมงวันตัวนี้หน่อยค่ะพี่น้องมือนี้ กวน อร่อยไหมคะลูก
อร่อยค่ะ
อันนี้ไล่แมงวันนะคะ
ค่ะ
อืมอืม
ขอโทษนะคะ
ค่ะ เผ็ดไหมคะ
ไม่เผ็ดค่ะ
ก้มไปลูก ให้มันหยดใส่ตัวเองค่ะ
ทุกคนอย่าลืมกินนมจืดด้วยนะคะ จะได้โตไวๆ
ฝุ่นแล้ว อย่าลืมกินนมจืดด้วยนะคะทุกคนจะได้โตไวๆ นั่งยังไงนี่นั่งหันข้างเลย อืม ก้มไปเลย อืม อืม เผ็ดน้อยเดียวค่ะ แต่ว่าสมใจพริกให้มันคือเผ็ดซื่อๆเผ็ดเหรอคะลูก
ไม่ค่ะ
อืม อืม ส่วนเอาค่ะ กินกุ้งด้วยนะคะ วางไว้ค่ะลูก
ค่ะ
อืม
อืม
อืมมันอยากโซ่เนาะ
อยากกินไหมคะ
กินเยอะๆกินเผื่อคุณลุงคุณป้าด้วยค่ะ
ค่ะไม่ให้กินหรอกแน่จริงก็ไปทำกินเองสิ
ว้ายไม่พูดอย่างนั้นสิคะ อืม แมงวันตัวนี้หน่อยค่ะ เอาจิ้มน้ำมันเหรอคะ
ค่ะ
เวลากินให้ก้มลงค่ะลูก จิ้มเสร็จแล้วก็ก้มลงมันจะได้ ไม่หยดใส่ตัวเองนะคะ
ค่ะ
ไหนบอกไม่เผ็ดไง กินน้ำ ขอโทษค่ะ
อืม
กินค่ะลูก แมงวันจะกินหมดนะ
มีมันยิงด้วยเหรอ
อืม ไล่ด้วยค่ะแมงวันอ่ะ อืม
อืม
หาเหนียวเลยเนาะคุณนาย
หนูไม่ใช่คุณนาย
อ๋อ
มันติดอยู่ตรงนี้นี่ก็มันจะปล่อยนิ้วไม่ได้นี่มันนิ้วเดียวเลย
ปาด เคลียร์พีก่อนค่ะ อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวมาจิ้มเข้าตาดู เสียงเขียดห้อง <laughs> ฝนดีมากบอกค่ะ
มองจังเลยว่าเขียดทำไมมันร้องตอนกลางวันก็ได้
อืม อืม อร่อยนะคะ กินเลยค่ะ กินเสร็จเดี๋ยวแม่อาบน้ำให้ บ่แสบไปหาหมอค่ะ พริกนี้บ่ค่อยเผ็ดค่ะพี่น้องพริก พันธุ์บ่ค่อยเผ็ดค่ะ แต่ว่าถือถ้าถือพันธุ์ที่เผ็ด กินบ่ได้เด้อค่ะนี่ หันหลังทำไมล่ะลูก ไปละค่ะ วันนี้สมกับผ้ามากินตำแตงเนาะค่ะตำแตงกุ้งสุก กับข้าวปุ้นกับผักแซ่บๆพุ่นน้องชิฟฟ่อนมันยังกินเดี๋ยวไปกินต่อหลังไม่ค่ะ น้องชิฟฟ่อนได้ตำหมักม่วง แซ่บค่ะค่ะ
วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเขามาติดตามรับชมเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจส่งไปคลิปต่อๆไปค่ะ
เกียรติให้แม่คืออะไร
ไปละค่ะพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสมสากับน้องชิฟฟ่อนค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวแม่อธิบายให้ฟังนะคะ
ค่ะ
ค่ะ